รายการพลิกยัวดวงนี้ เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่ชื่นชอบการดูดวงเป็นอย่างมาก เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมทุกท่านควรฟังคำแนะนำต่อไปนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักในลำดับต่อไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของนกแก้วสาวน้อยยิปซีนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Pick a Card กันหัวข้อยอดฮิตนะคะ จะมีโชคลาภหล่นทับเราไหมภายในสามเดือนนี้นะคะ หลังจากที่เราเล่นกองนี้เลย ไม่ว่าโชคลาภเนี่ยจะมาจากฝั่งไหนก็ตาม ไม่ว่าเราจะเสี่ยงโชคหรือจะมีคนมาอุปถัมภ์อะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าไพ่ที่เราเลือกเนี่ยเขาจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับโชคลาภครั้งนี้นะคะอาทีนี้เดี๋ยวนกแก้วขอตัวหยิบไพ่ก่อนนะคะสามกอง ค่ะนกแก้วก็ได้เลือกไพ่มาทั้งหมดสามกองแล้วนะคะด้วยการสุ่มหยิบเอา ทีนี้เรามาดูกันว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะเลือกไพ่กองไหน หรือว่าถูกชะตากับไพ่กองไหน โดยนกแก้วเนี่ยจะเปิดไพ่มาหนึ่งใบให้คุณได้เลือกนะคะอ่ะกองแรกนะคะนกแก้วเปิดได้ไพ่ King of Pentacles อ่าส่วนไพ่กองที่สองนกแก้วจับได้ไพ่ King of Cups โอ้ ส่วนกองที่สามนะคะนกแก้วจับได้เก้าถ้วยค่ะอ่า อาทีนี้ดูที่ว่าเราอยากจะเลือกไพ่กองไหนกองแรกได้ King of Pentacles กองที่สองได้ King of Cups แล้วก็กองที่สามได้ไพ่เก้าถ้วย หลังจากที่คุณเลือกกองที่จะเป็นโชคลาภให้กับคุณได้แล้ว เราก็ไปดูกันเลย ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กองไพ่ King of Pentacles นะคะ ถามว่าคุณจะมีโชคลาภไหมภายในสามเดือนนี้ ถ้าใครกำลังเขียนขอย้ายสถานที่ทำงาน หรืออยากจะโยกย้ายงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น อยากจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตให้เป็นสิ่งที่ดีกว่า บอกเลยว่าคุณจะมีความโชคดีในตรงนั้นค่ะ คุณจะใช้ระยะเวลาในการเปลี่ยนมันได้ภายในสามเดือนนี้ คุณจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นรวมถึงมีโชคจากการเดินทาง ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่เมตตา ส่วนคำแนะนำของไพ่นะคะ ได้สี่ไม้ได้ The Emperor ได้ The Star ถ้าใครจะไปขอพรหรือเป็นคนสายมูนะคะ แนะนำให้ไปทางสายฮินดูนิดนึง ก็คือพระศิวะนะคะ ความสำเร็จนะคะ การโยกย้ายหรือการขอพรของานเนี่ยไปขอพรกับพระศิวะเนี่ยจะค่อนข้างดี แต่ถ้าใครชื่นชอบเทพที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็ไปทางพระแม่อุมาแล้วก็พระแม่รัศมีได้นะคะ ในเรื่องของการขอพรให้ตัวเองเนี่ยได้รับความรักความเมตตาจากคนรอบข้าง ให้ได้มีการสนับสนุน ให้เวลาเราไปสัมภาษณ์งาน หรือว่าไปขอโยกย้ายอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เขามีความเอ็นดู มีความเห็นใจเออเราอยากจะย้ายไปอยู่ใกล้บ้าน อยากจะทำงานใกล้บ้าน เราก็จะได้รับคำอนุมัติได้ง่าย ๆนะคะ หรือว่าไปสัมภาษณ์งานก็ได้รับความเมตตาได้งานนั้นได้ง่าย ๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่ค่อนข้างดีเลย แม้ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคก็ตามนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ King of Cup นะคะถามว่าคุณจะมีโชคลาภไหมภายในสามเดือนนี้บอกเลยว่าถ้าโชคลาภลอยโชคหล่นทับยังไม่มีค่ะแต่ถ้าคุณพยายามมีความตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นหรือทำให้ผลงานของตัวเองประสบความสำเร็จบอกเลยว่าถ้าคุณทำมันเนิ่นนานแล้วภายในสามเดือนต่อจากนี้นะคะงานที่คุณกำลังทำอยู่หรือสิ่งที่คุณพยายามทำให้เป็นจริงอยู่มันจะประสบความสำเร็จค่ะนั่นคือโชคดีมากๆสมมตินะสมมติว่าถ้าใครเล่นกองนี้แล้วกำลังเล่นหุ้นหรือเล่นบิตคอยอยู่เนี่ยนกแก้วทายเลยว่าภายในสามเดือนนี้บิตคอยของคุณจะพุ่งขึ้นแล้วที่ใครติดดอยอยู่ก็จะได้รับกำไรและได้รับทุนคืนทายแบบนี้ได้เลยนะคะและมีโชคจากการเดินทางหรืออาจจะได้พบเจอกับสหายเก่าพบเจอกับคนเก่าๆส่วนใครที่มีลูกหนี้ที่ติดค้างมานานไม่ยอมคืนตังค์ไม่ยอมคืนของสักทีก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับของตัวเองคืนเช่นเดียวกันส่วนใครที่พยายามที่จะใส่ร้ายคุณทำเรื่องไม่ดีกับคุณหรือหักหลังคุณหักหลังคุณนั่นนู่นนี่บอกเลยว่าภายในสามเดือนนี้คุณจะได้รับข่าวเลยว่าเออกรรมตามสนองมันอะไรประมาณนี้มันจะเป็นโชคในเรื่องของเรื่องอื่นๆเรื่องแบบเออฉันสบายใจขึ้นได้รับข่าวแบบนี้แล้วฉันรู้สึก happy ขึ้นรู้สึกดีขึ้นแบบนี้มากกว่าแต่จะไม่ได้เป็นโชคหล่นทับอะไรแต่จะเป็นโชคลาภในเรื่องของการได้รับข่าวสารดีๆเกี่ยวกับคุณเกี่ยวกับตัวของคุณหรืออะไรก็ตามที่ได้รับข่าวแล้วทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึก happy มันจะเป็นประมาณนั้นค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะก็คือไพ่เก้าถ้วยนะคะบอกเลยว่าคุณมีโอกาสสูงมากๆที่จะได้รับโชคหล่นทับนะคะไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคการซื้อลอตเตอรี่หรือมีโอกาสสูงที่จะได้รับที่ดินมรดกจากการที่แบบผู้ใหญ่ในบ้านเอ็นดูซื้อของขวัญให้นะคะอาจจะเป็นให้เงินไปตั้งตัวตั้งทรัพย์แบบก้อนใหญ่หรืออาจจะมีโชคเกี่ยวกับการซื้อรถยนต์นะคะเพราะมันได้ไพ่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยอาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศได้ทุนไปเที่ยวต่างประเทศหรืออาจจะได้ทรัพย์ก้อนจากผู้ใหญ่ในบ้านเอาไปซื้อรถไปซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตนเองนะคะมันจะมีเรื่องดีๆ happy มากๆเกี่ยวกับเงินเงินทองเกิดขึ้นกับคุณภายในสามเดือนนี้หรือถ้าใครเป็นคนที่ทำงานโปรเจกต์อยากเสนองานอยากได้งานก้อนโตอยากได้งานก้อนใหญ่นะคะอยากให้มีคนมาเซ็นสัญญากับเราได้ทรัพย์สูงๆเลยนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในตรงนี้เช่นเดียวกันถือว่าเป็นกองที่ดีที่สุดในสามกองนี้เลยก็ว่าได้นะคะมันจะเป็นกองที่ทำให้คุณมีความรู้สึก happy นะคะและก็ถ้าใครอยากจะเสริมดวงให้กับตนเองนะคะให้ไปไหว้ขอพรกับเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายก็จะช่วยคุณได้เอาที่คุณนับถือเลยนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเทพองค์ไหนก็ตามเอาที่คุณเนี่ยนับถือและศรัทธาที่เป็นผู้ชายก็พอ นะคะเขาจะช่วยทำให้ดวงของคุณเนี่ยชูขึ้นไปอีกทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายเข้าไปอีกนะคะก็ถือซะว่าเป็นกองที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องอยู่เฉยๆไปเลยไม่คุณก็ใช้ชีวิตและตั้งใจทำงานตั้งใจทำที่ทำอยู่เนี่ยต่อไปเพื่อให้เขาเนี่ยรักและเอ็นดูเราส่วนเขาเนี่ยอยากจะให้ของขวัญแก่เรานะคะส่วนใครที่อยากจะเสี่ยงโชคก็อย่างที่บอกไปขอพรกับเทพองค์ผู้ชายแล้วก็ไปลองหาลอตเตอรี่แถวๆที่อยู่แถวนั้นดูนะคะตอนที่เราไปไหว้ขอพรอะไรประมาณนี้เผื่อว่าเราเนี่ยจะได้โชคณตอนนั้นเลยอ่านี่ก็เป็นกองที่สามที่คุณเลือกค่ะ สำหรับวันนี้รายการ Pick Your ดวงก็จบไปแล้วนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนกแก้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้นกแก้วนั้นได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้นกแก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ